วันนี้ก็จะมาสำรวจความเพียนนะครับของกิจกรรมของปักกิ่งแพรลีพินาต์นะครับผมครั้งที่73วันที่12เรือน7นายสลาวิลำดับที่102นะครับ นี้วันที่12เดือน7เป็นครั้งที่73ที่ข้าพเจ้าสลาวินเกษตรประวันขอถวายเซิงสวดสัตยาพระสุภผริตและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจเรียบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในขณะพันชนะในบทส่วนอย่างตนนั่งได้เทินหนึ่งกาพะรัตน์ไตอรังสมาสัมพุโธพระวาพุทธังพระวันต่างภิวาเทมิสวัสดคตโตพระตาธรรมโมธรรมังนัมมะสามิสุปฏิปันโนพระตโตสาวกสังโฆสังฆันมามิ สังพุชาพภัยดีพินาศอรังสมาสัุพุทโธสิลักษปิณิพุโตกุณนหิธารมโนธานิปารมิหิจติสติวัชวชีวังอหังพุทธังรมังสังคังสนะโตะปูเชมิรัตนาตยังธรรมัจารามิโสธินาสามจุเทวดาสมันตาจจกวารสุอัตราคาฉันตุเทวตาสทธรมามุลาชัสสุนันตุสกาโมกะทังเถเกเมจารุปีคิริสิคารัตเตจันติิเคปิมาเนติเประเตจการเมตารุวันขานีเคหาวัจุมิเกเตภูมาเจนตุเทวาชลทระตพสมียะกะขันทปนาคาติทันตาสันติเก ธรรมสุนทรกะโหลยัมปันตาสี่ปุพะภาคารนมกการนโมตัสสะปะเขาตัวอาราตโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะปะเขาตัวอาราตโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะปะเขาตัวอาราตโตสัมมาสัมพุทธัสสะห้าเตยสันะโคมานะปาระพุทธังสันนังกฐามิธรรมังสันนังกฐามิสังฆังสันนังกฐามิทุเตียมปีพุทธังสันนังกฐามิทุเตียมปีธรรมังสันนังกฐามิทุเตียมปีสังฆังสันนังกฐามิจตเตียมปีพุทธังสันังกฐามิจตเตียมปีธรรมังสันนังกฐามิจตเตียมปีสังคังสันนังกฐามิ หกสัจจก an so, an ิร so, ิยาคาถานาทีเมสสนังอัญงพุทโธเมสสนังวังเอเทนัสสัจวัตินาสตรีเมสขตุสัพพทานาทิเมสสนังอัญงธรมโมเมสสนังวังเอเทนัสสัจวัตินาสตรีเมสขตุสัพพทานาทิเมสสนังอัญงสังโฆเมสสนังวังเอเทนัสสัจวัตินาสตรีเมสขตุสัพพทาเจ็ดทีละตนาปนามคาถา พุ ologia, ทง mm ังนเมตนะตผูตะสัลีละจิตตังธรรมังนเมีตะนัตผตะทวิสุทธิสารังสังขังนเมตนะตผูตะวิสุทธีละทิฏฐิเอตังนเมติรัตนังรัตนัตยะวะหังสมาสมโมสริตะวัตถุวิเศษะภูตังอัญโยยานยุตตะคุณะโยคาสัพพวัตตังอัสมิธตยัมหิปิตเทวะยะธาติทันถิเอกังวินาตนิเตเลสะมะสัมภเวนะ โลเกกากัตจิตจัเจเรนจะปัจุภูตังกัมพีและยานวิสยังอธิทวดัสสัตทางวิหิมิตปันทิตชะเนหิวิชญยะลูปังโลกัมพีเกหิจิกระทันจุปะละพนิยังเกตันจิสุจูวิธิตังโคนากายตายะนามิหิเอวะชนะตายะสวิสุตตันปีสมุตปัสตังนามัสสิสุทธัสปัสสะตทานังปุญญาถีกานามสมุตตะมะปุญญาปูมังทุกขาปมุจจะนามุขาเสนังกัตานังปูชราหิสุปรามังอภิปูเชนิยังนิพานัสจิกิริยายุปะนิสัยยะทางสมากิเลสามารถละโสทนาเจสิทธิยาจะสาลุุหิอั สถานังขมาเนิยมีวัตสัมมาหิตังจิรัตนังรัตนะสถานังคตมหะรัตินทิวังคณะเนสุณามัสะมนาปูชิมาจะปีสัตตังสุปันสันจิตตาตถานุปาริจาริยาสถานตะจัจภูญินาศตถาสุกตินะสุขีปเวมุตเตชินาตัสสัจจะสถาปีสวัสฏีโหตุโยเจธาธรรมะวินาชมีปะมานาปูโตโลกุูตราพิสมัยโยนิยะตัวสุโพชังตัสโสปนิจเจยะจัจยะยาอัิปีโหตุปริจิตวัตถุเตเยปริจิตโตสุปัสสาตการโร แปดน้มกาลเศรษิคาถาโยจักุมามุหามบลาประกาศโถสามังวัตุโธมิสุกโตวิมุตโตมารสาปาสาวินิโมชยันโตปะาบเปสีเขมังเชนั้นตังวินยังพุทธังวรดตังสีรสานามามิโลกัสสานท่นจาวินยักษกันจะตันเตจัสาเตเชษฐิติของตตุสะพันตระยาจิมิสาเมนตุธรรมโมทัชโยโยวิยะตัสสะสถุทเศสีโลกัสสวิสุติมังคังยานิโกธรรมธารสาธาลีสตาวะโหส,นโสนันติกลโลสจินโนธรรมังวรดตังสีรสานามามิมุหันปะทาลังอุปสัรรฐาหังตันเตจัสาเตเชษฐิติ ขนตุสัพพันตะลายาเจมิสาเมนตุสาธธรรมมัสนาสุกตานุขโยโลกสัพราปุปปากิเลสเทตตาสันโตสยังสตินิโยเชโกจากสวะกัตธรรมังวิชิตังกรติสังฆังวรันตังศีรษะนามามิุูฐานุพุทธังสมะสีละทิถิงนตยสาเตเชสิติขนตุสัพพันตะลายาเจมิสาเมนตุการนโมกาตอัตคาถานะโมอัตถโตสมาสัมพุทธะเมหิตินโนะโมอุตตมะธมมัสน สวัสดีครัตเสวะเทนิฐานนโมมหาสังกัสสาปิสุตตาสีรัติทินโนนโมอมตรถรัตนะรัตนะตยัสสาสะตะกลงนโมอมกาติตัสตัสสะวุตยัสปีนโมการะประภวินะวิคัจฉันตุอุปัตถานะโมการานุภาวินะสวัปฏิโหนตุสัพพทานะโมการาสตเตชนะวิธิมิโหมิเตชวาสิมาสมมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสัมยังพระขวาสเกสุเวรติกะบิล็ปุตเสมิกมหาวเนมหาตาปิกุสังเกนะ สัทิงมัจามัตติห eh um. ีพิคุสติหีสเพหิวะอรันติหิัตติหีลกาตุหีเทวตาหีบพนาสันิปฏิจาหนติพควันตังศัสนายพิคุสังกาญจ่ายตะโกยะตุนัง สุาวัสกายิกานังเทวนางเอตังหัวีอยังโขภวาวสกสุหนาิกวิลัทุ jar, สมีมหาวมหาตาพิคุศังเคลัสตหิมาจามัตติหิปิคุศรัเตหิสภหิวัลหานตหิทัศหิจารุาตุหิเทวตายิภยนาสันนิปิตาหองติพระควันตังรัสนายะปิคุรังกัจะยนุนัมายมปียนะปขวาเตนุปัสังควายมะอุปสังคมิตรวาะควาวโตสันเดเกปเจกขาาถาปัยามติอัตตวตาเทวตาเสรปีนามาภรวาุริโสสมิจตังวาปหังภาษาระยะภาษาดั อัตโกตาเทวตาะนตังอภิวาติตวเอกันตัอัังสูเอกันตัทิตาโขเอกาเทวตาปะขอโตสนิอิมังคารัภาสีมหาสมยโยพะนัเสมิงเทวคยาสัคตาอาคามตัมหาอิมังธรรมสัมปยังทักิตายวะอัปราชีสังคติอัตโขอัปราเทวตาปะอบโตสันิมังคารัภาสีตัตระพิกะสมาาังสูจิตังกัลโนยุกะมะกังสุสาธิวันนิตานิาตวาอิทธิานิลัคนติปันิตาติอัตโขอัปราีเทวตาปะขอโตสันิเกอีมังขารังคนาิส จากขุมตาสุดนังตาสูนะคาติอัลาติโทตาเขาตัาาตาาาตในมังรับ,บาติยิกจิทางสันนักตาสีาเตกมิสันติอภัยภูมิปะหายามาสังติหังทีวการพระริโริสันติติอลัลโะวาภพิคูมันเตสี เยพยนาพิกเวทัสูโลกาตุสูเทวตาสานิปัญญาหติอตาขตังรัสนายาพิคุสังคันจะเยปิเตพิกเวเอสูงติตรมทานังอารันโตสมาสพุทธาเตสัมปีพระควันตานังอตปารมายวะเทวตาสนิปัญญาเหสูงเสถาปีไมหังอิระหิเยปิเตพิกเวพริสันตอนางขตรมทานังอารันโตสมาสพุทธาเตสัมปีพระควันตานังอตปารมายวะเทวตาสนิปัญญาพริสันตีเสถาปีไมหังอตระหิอจิกิสมิพิกเวเทวกายนามานิกิติสมิพิกเวเทวกายนามานิไเหสามิพิกเวเทวกายังมานิกตาม ศรสามิติเอวังพันเตติโคเตพิคูพระขาวโตปัญจโสสงฆ์พระขาวอิตัทธวจัตศีลกรมรมลูกกาสามิ ยัตถปูมาตัสิตาเยติตาคิริคัปลังปะหิตตาสมาหิตาปรตูสิหาวัสรีนาโลมังสะพิสัมปโนอุทรดมานัสสาสุทาวิปัสสนามนาวิลาพินโยปัญจสเตยัตวาวันเอกกัปิรวัตเวตตุอมาริยสทาสาวเกสเนเตเทวกายะอภิกันตาเตวิชาถาภิกโมเตจัตตาปามกัลลงสุตวาพุทธศาสนาเตสัมปาตุระหุยานังอมรุสนะทัศนังอภิเกสตามัตถคุงสหัสสังหัลัสตลิงสตังเอกีสาสนาอมรุสนะมัตถสุงอภิยังตามัตถคุงทิสาสภาพุตตาอหุงท SO no. no. kind of ิสาสภาภะ เพร,ราะว่าขีนตนนี้จะกุมารตุอมารีสตาสาวเกสตาเนเตทเทวกายา,ยาอภิกันตาเตวิชันตาภิคบูเตเยวังจิติสามิ ที่ลาเฮนุปุปโสจัตตสหสาวยขาภูมากาเปรละวัทวะอิทิมันโตชุติมันโตวนัตตุเวสสิโนโมทัมนาอภิกรรมูภิกขุณังสามิตริงวะนังจัดสาสาเหโมตายขาณตาวิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนัตตุเวสสิโนโมทัมนาอภิกรรมูภิกขุณังสามิตริงวะนังสาตายิลาติสาสาญาขาณตาวิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนัตตุเวสสิโนโมทัมนาอภิกรรมูภิกขุณังสามิตริงวะนังอิเทโสราสาสาญาขาณตาวิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนัตตุเวสสิโนโมทัมนาอภิิิกกััมมรรงงงสวน เวสสานิตาปัญจสตายะขานัตตนิโนอิทิมันโตยติมันโตวานตุยะสติโนมทมนาอภิกรรมุงพิกุนังสามติงวณังกุมภีเราลราชโกวีบรันอิเวสนางปิโยนังสตตาสังสังยาขานังปิลุปัสติกุมภีเราลราชโกโสปาฆาสามติ่งวณังปุริมัญจะิสังราชาท้าะตาโศปัสติขันทพนังอธิปติมหาราชายัสติโสภุตปิดะสาภาโอินทนามาภาบาลาอิติมันโตยุติมันโตวานัจตุะสติโนมทธามนาอภิกรรมุงพิกุนังสามติ่งวณัง อินทนามามหาบลระอิติมันโตชิติมันโตว,วันรับตัวยศสิโนโมรมานาพิการมุงพิการนางสัมิติงวะนาง ปัจฉิมัจจติสังราชาวิรุปโข菩萨ตินาคานังอธิปติมหาราชยัสสโตปุาป to ิเดสาภโอินทนามาหาะไรอิทิมโตเชติมโตวันะสติโนโมมนาิกามุปปิการัสนมิวนังอุตรัญญาทสังราชากเวโลต菩สติยาคานังอธิปติมหาราชยัสสิโตปุตาปิเดสาภโวอินทนามาหาภรอิทิมโตเติมโตวันัตะสติโนโมทัมนาปิกามุปปิการัสัมทตริ์วะนังปุริมัติสังทาตระโตทกินเนนะอุลนังโาั ว่าเนกาเปรวัตะเวตะสังวายาวิโนทัสสากุญญนิยามสถาบันย่ากุนิเูวิเกนทูวิคุณจวิพุโตสาจะท่านโงกมเสถโดจะกินุขันฑุนิขันฑุจะปันโทโอปมันโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตเสนโงจันะทพนันราชชนโงสะโพอาคูปัญญัติสิโกเจวะติมพะลูสีดีวัชชสายอิจจันเจจลาชนโนคันทภสาราชุพีโมทมนาบิกรมุปิกุณังสารมิจิงวะนัง หลักูณภาษานังคาเวสาราสาหัสเชกะกัมรัสราอาคูปยาคาสาโยติปิยะมุนาสัตตถาจารคูนะคะาติโนเอระวันโนมหานโคสปะคาสสมิติงวันังเยนะคะราเจสสาสารันติทิพาทิชาปะขีวิสุจโคหายาสาเตวะนัมชาปตาจิตตาสุปันนาอิเตสานามังอภยันตานะคะราชานามาสีสุปันาโตเขียมามากัสีปุทโศนาหิวะจหิอุปวะหยันตานะคะสุปันาเสนามังสุพุทังชิตาวิชิหานเทนะสัมพุทังอัสราติตา พาสโลวัสวัสเยเตอิทิมันโตยยสสินโนการลกันชามหาพิสมาอสุราธนะเวขาสาเวปจิติสุติติจปะหารชนมุิมจีสาสนจับป,าร,าาาปริปตนังสเพรโธชนะมกาสนาิตวาบริงลงเถนะหุปัทมุปาขมุงสมโยธานิพทันเตพิคุณังสัมจิงวะนัง อาโปรเจตเทวาปตวีจเตโชโยตตาขมุงวรุณาวรุณาเทวาสมุทิยะสสาสหามีตากรุณาการิกาอาคูเทวายะสติโนทัศเตเททัศถากายาสเพลานตานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันอุติเวสติโนโมทมนาบิกรมุงพิ่กำลังสำจิงวะนังเวนทูลจเทวาสหารีเจอาสมาจตตเวยเมาจเนสุพเสาเทวาจันทัมาคูปุรักิตาสุยะสุพเสาเทวาสุยะมาคูปุรักิตานขัตตานิปุรักิตวาอาคูมันทาวะลาหากาวสุนังวุสเวสโธสโกปะคับเรนัโท สศเสตตทถากายาสัพเพนะตถนิโนอิติมันตโตชิติมันตวันนอุตตโยยะสัตสิโนโมทัมนาพิกัมุงพิกนังสามติงพะนัง อาถากูนาภาษานะสาธูเทวาชลามาคีติขาลิวะอริตาาจโรชาจะอุม,มาปุภานิพาสินโนวรุณาสหธรรมชาจ,จ,จ,จุตจตาจะเนชากาสุริยะลุจิลาอาคูอาภูวันวเทเททสวัณิสิโนทัดเตเตทัตากายยสเพนะตาวนาิโนอิทิมันโตชิติมันโตว,ว,นาาวนันทัพจุยัสสิโนโมุทมนาภิกขมงปิกลังสัมมติงวะนังสมานามหาสมานามนุษสามนุษสุตมาคีธาปุตสิกา,าอาคูอาคูมโนปตุตสิกาอาถาคูหนโยเทวาเยจโรหิตาวาสิโนปารลคามหาปารลคาอาคูริวายัสสิโน ทศเสตทศสากาญะสัพเพยนตสมนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันะอุตโยสัสติโนมุทมนาอภิกามูปิกนังสัมมิทิงวะนังสุกากรุมหาอรุณาอากูยิคนาสาสะหาอุตตะไคหาพระโมคขาอากูเรวาวิจขนาทศามตาหารักชามิสกาจะยัสสิโนทะยังอาคาปิจุโนยุทิสาอภิวัสติ ท่าเตท่าสถากายสเพนัตตานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันรัตน์ตุสัชินโนโมธมนาอภิกรรมุงพิการังสัมมติงวนังขิมิยาตุลสิดายามากัตกาจัยะสัชินโนสามพิตากาลามาเศราโชตินธรรมาจารสวานิมานะราติโนอาคูอาถาคูปันิมิตาท่าเตท่าสถากายสเพนัตตานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันรัตน์ตุสัชินโนโมธมนาอภิกรรมุงพิการังสัมมติงวนัง เศรษฐีเทวนิกรยาสเพนะเตวนิโนอิทิมนามันวิญญาณอาการจงเยนเยสิสาสหพุทธชาติมักีลังโอคัตินามนาสวังสักคีโมฆะตารังนางังฉันละวะสิตาติตังสุพมาปรมโตจะพุตายทิมโตสหัสนากุมารุติโสเจโสภาคาสัมติงวังสหัสสภมัลโลกะหังมาพัมาติตติติอุบานุชุติมันโตพิสมะกโยสติโสทิสธาอิสราอาคูปเจกวาสวัตติโนเตนจะมัจโตอาคาฮิโตปริวาริโตเตยสเพยพิกันเตสินเทเวสพภมเกมารสีนาอภิกรรมีปัญสักการณ์สัมปันญายังเอจักการณ มาโวมุจิตักกจินังอิสามาิติโนกันเศนังอภิษีปานินาตละมาจัสรตะวะเพระวังยัตพุทโกเมโคตสิวิโกตารสุปจุทาวัติสังกุโอัสยางวสีอัจเสปังกภินทะออคิานจุมาตโตอมาริสัทาสาวเกศสาเสนเตมารเซนอภิกันตาเตชัถาภิกบูเตจอัตับปมักกะลงสตตะวาพุธสาสนังวิตระเกหีปะคะมงใลสังรมปิอิชยงสพเพวิขิสังฆมาพยาติตายสติโนมุทันติสหบุตหิสาวกาเตชนิสตตาติสิเบต เอตัมมังรุตตะมังปฏิรูปะเทสาวะโสจักรเีจักตตาปุญญาตะรสมาปนิธิจักเอตัมมังรุตตะมังภาหุสัจจจักสิปัญจะวินโยจักสุสีกิโตสุภาสสิตาจัจจาวาจักเอตัมมังรุตตะมังมาตาปิตุทานังพุทธะรัศสังฆะวนนากุลาจักการมตา เอตัมังพุตตะมังปัญจะธัมมะจริยาจะยยตากัรจราจะสังฆะโหะนัววชานิกรรมานิเอตัมังพุตตะมังอรตีวิตีปภามัชปานาจัสรญนยมออปมาโจะทธรมิสุเอตัมังพุตตะมังคารวะโจรนิวตัวจะสรันตุเทจักตัญญาตากาธานะสมมสวรรงเอตามังพุตตะมังกันตีจะสววจัสตาสมมาญาณจัทัสนังเกร์ธรรมะสากัจฉาเอตัมังพุตตะมังตะโพจะพัมมะจะรยันจะตอริยสจรนะทัศนังนิพพานัสสจิจิญาจ พรสุ <ersch> <S <S ังวิชังเขมังเอตตามมหุตมังเอตานิสานิกรดวนาสัมพัทธ์ปะปะริตาสัมปนาสวดีกัจจติตันเดสังมังคลุตมันติสิบสองรัตนปริตยังกินจีวิตทางอิตังอิทาวาคุลังวาสเกสุววยังรัตนปริตังนะโนสมังอทีตะถาคตินะอิทัมปีพุทธเทัตนงปริตังเอตานัจเจนะสุตีโคนตุกขายังวิลากขังมังตังปริตังยะทัตชาสังยะมุนีสัมมาหิโตนะตินะธรรมินะสมัติกินจีอิทัมปีธรรมีรัตนปริตังเอนนนะะสสัจจเุุีต ยามพุทธเศสโถรปริวันไดยิสุจริงสมาธิมานันตะลิกัญญามาหูสมาธินาเตนะสมงนะวิชติอิธรรมปิธรรมเมรัตนากรีตังเอเตนะสัจเจนะสุธีหนตุเยปุคละอัตทะสัตังปัสสถาจตาริเอตนิโยคานิหนติเตตะกินยาสุขตัสสะสาวกายเอเตสุธีนันิมหาภารณิอิธรรมปิสังเคตนากรีตังเอเตนะสัจเจนะสุธีหนตุเยสุปายุตตามนัสสาทันเถนะอิการนิโมโคธรรมะสาสนภิเตปฏิปตาอมตังวิไหหังรัฐามุธานิพุธิงพุชฌมานะจัมปิสังเคตนากรีตังเอเตนะสัจเจนะสุุีนนนตตกัััััังงงงรววถิสมภะ ดตตจิตายติเกพรสมิงเตคินะพิชาอวิรุณีิชันทานิพันติธีรายยถาญาณปฏิโปอิทัมปิสังเคตุตนะปนิตังอิทนาสเจนะสุธีหนตุ1สิบสามต้องบทนาสวรสอัตตาเเวชิตังเสโยยาจายังอิตราปชาอัตตทันตสะโอสสานิจังสัญญาตาจาริโนในวะเทวนาคานโพณ มาโรสหะภูมุนาชิยิตังอปะชิตังกิราตถาลุปัสสะชันตุโนสิบสี่เกศุปตะสูตรภาติตามิทังเตนะภาเขาตาชนะตาปัสตาอารหัตตาสมาสังพุเธนะเอถาตุมเหมาอนุสเวนะมาปรมะปะระยะมาอิติกิริยะมาปิตะกษามประธานีนะมาตะกิตุตุมาณยะไคเหนะมาอากาลปาริวิตตะเกนะมาทิฏฐินิชานะคันติยามาพะผะดุปปาตยะมาธมโนนกขลุยฐาตุมีเหอัตนาวัชยายถาอิเมธมาอากุศลาอิเมธมาสาวัชชาอิเมธมาอิเมธมาวิญูคาระหิตาอิเมธมาสมะตาสมะทินาเอหิตยะตุปยะ อาตตุมีเหปชัาคยิธายถาตุมเหอัตนาวชนยญาธาอิเมธะมากุสลายอิเมธะมาอนาวชชาอิเมธะมาวิญญูปัสสาอิเมธะมธาสมัตาสมาทินาหิตยสุขายสังวตัตติอาตตุมีเหอุปสสะมัชวิหารยธาติ 15อุปนิยสติชีวตะอุปนิยติชีวตะมามายุงชืรอุปนิยติตัสสะน Saint ัสติต e. so, าณาอตังพยังมรณะเปย์คามโนปุญญานิกริยตาตัสสุขาวะหานิอุปนิยติชีวตะมัพมายังชืรอุปนิยตัสสะนัสติตาณาอตังพยังมรณะเปย์คามโนโลกามิสังประชัเหตุสติเปโขโยตัการยนะตังสังยมุกวัจยะอุจเตตัสสะตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติยังเชื่อมโนปะกะโติปุญญัง ฮัมโมหเวรัตติธรรมจารีนธรรมโมสจิโนสุขามาวหาติเอสานิสังโสธเมสจิเนนะทุกติงขัตติธรรมจารีสเปสังคาราอนิจจติยถาปัญญาปัสติอัตถานิปินติทุเคสัมโกสิทธิยาสเปสังคาราทุกขาติยถาปัญญาปัสติ อธาธันยีปินทติทุกเคสัม,มัคโยสุทต,ติยาสปีถมาอนัตติเยถาปัญญะปัสติอธาธันยีปินทติทุกเคสัม,มัคโยสุทติยาสิบหกอปันนัก,กชาดกอปันนัก,กฐนานะเมเกทุติยังองหูตะกีกาเอตัธนยะเมธาวีตังคันเหยะอปันนัก,กังพระหงเวสลังยันเตปปะปตานิวนานิอาลามรุกเจยานิมนุษย์พยาตจิตาเนตังโขสนังเขมังเนตังสารมุตตะมังตังสารมาคามัสสะปิจุพาภุมจติ โยจักผู้จัญจัธรรมจักสังคจัเสนาคโตปุจจัริอิยสจานิสัมันปัญญาปัสติทุกขังทุกขสมุปาทางทุกศาสตร์จะอติกามังทุกอริยะอัตังกิกังทุกคูปะสามังคามิงเอตังโขสนังเขมังเอตังสนมุตตมังเอตังสนมาคมสัพพุทขาพุจติปิปเทระตะคาถายติตังนาวาเข้ามายานปฏิงเดนะคะคาตังบุคคลใดไม่คนนึงสิ่งั้แงแ้วไม่คนระหวางที่มาไม่ถึงยะติทัศติปะฮินนตังอัปปัตจักอนาคตังสิ่ง็นัญามถึง ปัญจุปันัญจะโยธรรมังสถาตถ,ถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตามวิฐานั้นรูปวาเยบุญคนดใดเหตุแจ้งแก่ธรรมปัจจุบันไม่เงียบไม่ขอนแขง์ทรมนันนั้นได้คนนั้นพึงเริญธรรมนั้นในให้บุกปปองเถิด อาเชวะกิจะมาตะปางโกนชย,ยมรานังสุเวเพื่อทำความเพียรเสร็จในวันนี้แหละแครแล้วโดนความตายในวันพรุ่งณอีนโนสังฆารันตินัมหาเซน,นัมัจจุนาเพราะความ,มัเพียรกับมัจจรดกผู้มีเสยแย่นั้นย่อมมีเหตุการ์ทั้งหลายเอวังวิหาริมาตะปิงอโหระตะมาตมานิตงังตังเวพระเทกราตติสันตุอัจริงมณีมุนิติพระมุนีผู้สังขปยมคนผู้มีมปุปติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่แก่ขันทั้งวันและกลางคืนนั้นแล้วว่าผู้มีนาฏจารย์เจริญด้วยการชนีแลที่แปดปีน่าหา ชาลาตะโมหิฉลังนติโตในความแก่เป็นธรรมราจะลบความแก่เป็นไปไม่ได้พยาธิธรรมุหิพยาธิกันนติโตในความเจ็บไข้เป็นธรรมราจะลบความเจ็บไข้เป็นไปไม่ได้มรณะธรรมุหิพรณังอนัตติโตในความตายเป็นธรรมราจะลบความตายเป็นไปไม่ได้สปีหิเมปีหิมนาปีหิอนาโพวินาโพเราจะเล่าเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจังหััท <c oughs> ่าของล้าของจริยตนาการทปวงกรรมัสกมหิกรรมทายโทกรรมโยนิกรรมัพันธุกรรมปฏิสารโนเลยมีกรรเป็นของตัวมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแรงเกิดมีกรรมผู้ติดตามมีกรรมเป็นเพื่อนอาศัยยังกรรมังลิสามิกัญนังวาปปาาาากัังววสสทิิม เราทำกรรมไดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือร่างแรกผลระาผลกรรคนา้น 10. 10. oh ่นสืบไปเอวังอัมหิอภินหังเป็นใจวิธิตับพังเราทั้หลยคือมิอย่างนี้ทุกวันเถิดติกาเทวตตวิโยชนะคาถาทุกขปตะาเจนิสุกขบพยาปัตาเจนิพยาโสกปตตาเจนิสโสกานุทุสเปปิปานิโนเอตตตาจามเฮหิสัมปตังปุญญสัมปตังสเพเทวานุโมทันตุสัมปสัมปติเติยาะลังัตุสทายะสีลังลักขันตุสัพพตาภาวนาพิทาหุนตุคาจันต ยี่สิบเทวตารปีนาคาถาท่านทรรมยางปารีนาคารโยปนามาเซยาเทวตาสันติวิหาราสินีจุเปะกเลปุติกะเรตหิงเหิงตาทานมทานีนัพฟตุปุชิตาโสถิงกระนันติวิหารัมันทะเลเทลาจามัชฌานาวการแต่พิโกสารมิกาธนปฏิอุปัสกาขามาจะเทสานิขามาจะอิสราสปนะปุตตาสุเวตาพอนตุเตชลาคู่ชายเยปิจะอันทะสัมปะวัสงเดชาตาอาระโบปาติกาลียานิกังธรรมะวังปฏิจเตเตสเปปิทุกสะกรงตุดสังขยัง ตาตูกิลังแสดงธรรมโอธรรมธราจะปุคลาสังโกรณตูสมะโควะอริยะใจหิตยะจมเหรละคดุสัรรโมสัพเปปิธรรมจะลิโนผู้ทิงสปาปุณายะมะธรรมีอริยปวีทิตยี่สิบเอ็ดสภัพปเทนะคาถาทันธรรมยังปเจนะคาลโยปนามาเซปุญญสิทธานิจกลสะยานัญญาณิกตานิเมเตสัญญาภิกนโหนตุสตานันตาปามานิกาเยปิยาคุณวันตาจะไม่ห่างมาตาปิตาทโยทิฏฐาเมจายะทิฏฐาวะอันเยมาจตะเวนิโนเตสตา ธันติโลกษาหมิงเตยภูมาจตโยนิกาปเจกะจัตุโกลาสังสันตตาพระอภเวยาตังเยปฏิทานมีอนุโมทนตุเตสยังเยจิมังรัปชาลันติเทวาเตสังนิเวทยุงมายาทินันตปุญญังอนุโมทนาเหตุนาสเปสตาสะตาโหนตุอเวลาสุขาชีวิโนเขมบัทันจัปปปโตุเตยสัสสีจตังสุภากอสร่างหลายไม่มีสิ้นสุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วคือฉนัยเป็นที่รักผู้้มมีีคุณบบดดาาและินนเป็ต ที่ก้าเจ้าได้เห็นหรือไม่ไม่ได้เห็นในสถานอื่นที่เป็นการแรงเปการตั้งอยู่ในโลกกันในภูมสามเกันในกำลังสี่มีขันห้าแรงขันหนึ่งแรงขันสี่ต้องเทียบอยู่ในพบน้อยแรงพบใหญ่ทศรายสกรรให้สุขุนของข้าเจ้าแล้วขอสัตว์นั้นจะมูธันทานเองเถิดสัตว์เจ้าไม่ชอบการในสุขุมของข้าเจ้านี้ขอเทพอง้์หลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคือนมุทั้งหลายที่ข้าเจ้าให้แล้วขอสัตว์นบูญอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขสมเถิดแลงจงทุ่งทางกระเสียมเถิดขอความดีท้องสัตว์เร็จเนั้ ด้วยอนุภาพแห่งสัจธรรมอนุภาแห่งความเพียรและอนิสงส์การบูชาพระราตรังแลใการใส่บทสวดพระสุตปริ์และขรราเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีครับเจ้าขอให้พุยทาพยากุภัยทั้งปวงขอข้าเจ้าเรียนแ้จเจริญรังโรในทางธรรมขอถวายเทศนางหลายประมลในการเสร่ในมนต์ธรรมะเหล่านี้เมื่อมงทนานแล้วดอนจพลแหะแก่ข้าพเจ้าและสมควพระกิยรติพระินาณโดยมุทิสำเร็จพยาาสังวรวับดบอในวริหารต่อจุวัตถุมคลทั้งหลายที่สามสิ่งที่สร้างขึ้นที่ผ่านมาและจะสร้างขึ้ บุญสมเด็จพระเจ้าหลานให้เจรย์สมดมนต์เจดีย์พนาขรนถอยเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอพรบนนี้เจ้าสื่อถึงผู้มีเจตนาและสมดมนต์เจดีย์พนาทุกท่านขอจงบวัดปลายจากไรไปอย่งปว่งคนในความรู้กาลทุกอย่าทั้งสิ้นประสบความสำเร็จในเรื่องเลื่องในที่การงานชั้เต่อบริษักละมันทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยแท้สามสมบัติเป็นสองบติมีดวงตาเห็นดำแสติการเวสากรรมฐานเกิดปัญญาและจจตนาดนวยพิษพรใจทั้งสี่คืออายุวะนาสุขาภรัตเทรินขอนมวลสมบูรณ์กับผู้บริสุทธ